ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผู้ใดอยากขายไก่ไก่เฮาเอารุ่นไหนเนาะ
ครับ ครับ ไอ้ประมาณโล 3โล
โล 5
ถึงโล 5โล 8ครับ
ครับ
ครับ
โล 3โล 5โล 8 ซื้อจังไหนซื้อบ่อั้นเลยบ่
ครับ ครับซื้อตลอดปีครับ
ซื้อตลอดปีบ่อั้นเลย
ครับ ครับผม
นะครับบ่อั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ตัน 2 ตันก็ได้
พันธุ์ใดก็แล้วแต่
ครับ
มีว่าบ่เอาบ่
มีพันธุ์ที่บ่เอานี่คือพันธุ์สามสายเลือดครับพันธุ์
อ๋อสามสายเลือดนี่
ครับ
สามสายเลือดเป็นจังไดแน่นอน
ไอ้ลักษณะมันสิตามันสิกลมๆแล้วก็คมๆครับ
อ๋อตา
เบิ่งก็ฮู้จักแบบมันสิบ่คือไก่บ้านเฮานะครับ
ครับผมเบิ่งแล้วมันผิดจากไก่บ้านเนาะ
ครับครับครับ
คันไก่บ้านนี่คือเอาเบิดไก่แจ้บ่แจ้เอาเบิด
ครับผม
นะครับ ไก่บ้านเด้อครับเด้อนะครับ
ครับ
ผู้ใดสนใจครับอยากจะขายไก่เด้อครับ ในโซน
ครับ
โนนคูน
ครับ
กันทล่ม
กันทล่มศรีรัตน์ครับ
ศรีรัตน์นะครับน้ำเกี้ยงน้ำเกื้องนี่เอา
ครับ